เข้ามาแล้วก็จุดคริสต์มาสเลยครับ โอ้โหที่เดินเยอะมากครับ อันนี้คือชั้น จี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เสื้อผงเสื้อผ้าครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นสอง กันเลยครับ นะฮะก็เหมือนห้าง เดอะมอลล์เซ็นทรัลนี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นโซนเครื่องเล่นของเด็กๆครับหยอดเหรียญครับ นี่ครับเยอะแยะเลยครับเกมครับ ศูนย์อาหารเยอะแยะเลยครับแลกคูปองนี่ฮะ กินได้เลยครับมีครบทุกอย่างครับ นี่ครับตู้เกมครับ แลกเหรียญหยอดฮะลุ้นกันไปครับ ชั้นสี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงหนังครับนี่ครับ สวยอลังการครับ นี่ก็จะเป็นโซนเกมครับ นี่ครับโรงหนังครับข้างในครับ ถ้าโรงหนังครับก็จะมี เลือกโรงภาพยนตร์กดได้เลยครับ อยากดูเรื่องไหนจัดไปครับมีคาราโอเกะด้วยครับ นี่ฮะ อยากร้องเพลงจัดไปครับ มันเลยครับเกม มันกันเลยครับ ไม่ได้เลยครับมาเมย่าก็คือจะเป็นชั้นบนสุดเลยครับ อ่าชั้นบนสุดก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็จะมีวิวข้างนอกครับ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ นี่ครับ นั่งชิวๆข้างบนนี่ครับ ใครมาเมย่าไม่ได้นะต้องมาชั้นบนสุดก็จะเป็นบรรยากาศนั่งชิวๆชมบรรยากาศข้างนอก นี่ครับ ก็จะได้เห็นโซนด้านนอก นะของจังหวัดเชียงใหม่นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่สวยลองไปดูกันครับ นี่ฮะก็จะเห็นบรรยากาศข้างบนสุดเลยนะครับ ถ้ามาแล้วต้องเห็นแล้วก็จะมีเครื่องบินด้วยเห็นไหม ก็จะอยู่บนหัวเราเลยครับนี่ครับสวยงามครับ สวยฮะบรรยากาศข้างบนถ้ามาห้างเมญ่ามาให้ถึงข้างบนเลย นี่ครับ เครื่องบินเห็นเกือบใกล้เลยนะครับถ้าซูมนี่เห็นเลยนะฮะ ก็จบทริปเอกกี้นะครับเดินมาที่ห้างเมญ่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็แบบง่ายๆนะครับก็น่าสนใจใครมาแล้วก็คือมาให้ชั้นบนสุดเลยก็จะมีวิวสวยได้เห็นธรรมชาติของเชียงใหม่รอบตัวเมืองเลยนะครับถ่ายลงถ่ายรูปเซลฟี่ได้ ถ้ามีทริปหน้าไปที่ไหนนะครับติดตามเอกกี้ได้แบบง่ายๆกระชับและเขามีอะไรบ้างสวัสดีครับ